สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งหรือว่าสัปดาห์แรกของภาคเรียนที่สองของปีการศึกษานี้ค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อหรือว่าหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆค่ะซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูม่อนค่ะมีนิทานสนุกๆค่ะแล้วก็มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะมีเด็กคนไหนอยากฟังนิทานไปกับครูม่อนแล้วบ้างคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ
เย้ ในที่สุดก็ถึงวันหยุดแล้ว พรุ่งนี้จะเล่นให้เต็มที่เลย
เอาแต่เล่น เดี๋ยวก็ลืมทำการบ้านที่ครูสั่งหรอก ที่ให้เขียนบันทึกประจำวันนะ
โถ่เอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะ <laughs> ว่าไงเจ้าซีซ่า คิดถึงฉันละสิ โพล่า ฉันนึกอะไรสนุกสนุกออกแล้วล่ะ ฉันจะเขียนบันทึกประจำวันของซีซ่าดีกว่า มันไม่เหมือนใครด้วยอ่ะ
แต่เจ้าซีซ่าเป็นสุนัขนะ จะใช้ได้เหรอ
ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนี่ ถ้าไม่เชื่อ พรุ่งนี้ก็มาลองสังเกตดูกันว่าเจ้าซีซ่าทำอะไรบ้าง
โอเค น่าสนุกดี ทำไมต้องสวมหมวกอะไรมาด้วยล่ะลิปดา
ก็แต่งเป็นนักสืบไง ก็เราจะแอบตามสืบชีวิตประจำวันของเจ้าซีซ่ากันนี่นา ก็ต้องเต็มที่กันหน่อยสิ และโพล่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยหรือยังไง
อืม นี่ฉันเตรียมสมุดบันทึกมา แล้วก็ทำตารางเปรียบเทียบด้วยว่าเจ้าซีซ่าทำอะไรเหมือนเราหรือเปล่า มีประโยชน์กว่าหมวกของเธอเยอะเลย
เงียบเงียบเจ้าซีซ่าตื่นแล้วเห็นไหม เฮ้ย ไม่เห็นทำอะไรเลยนี่นา ตื่นมาก็นอนต่อเลยอะ
ก็เห็นบอกว่าอยากนอนทั้งวันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แต่ดูดีๆ
อ๋อ
ถึงซีซ่าจะนอนอยู่ แต่มันก็ไม่ได้นอนอยู่เฉยๆนะ
จริงด้วยนะ ถึงจะช้าแต่ก็ขยับตัวตลอดเลย ทำไมล่ะ อ๋อ
อ๋อ
ที่แท้ก็หายใจอยู่ไง
ที่แท้ก็หายใจอยู่ไง
เหมือนกับพวกเราเลยนะ
อืม ทั้งซีซ่า ทั้งพวกเราก็ต้องหายใจเหมือนกัน
เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่มันจะลุกขึ้นมาทำอย่างอื่นสักทีล่ะเนี่ย
ลิปดา อย่าลืมให้อาหารเจ้าซีซ่าด้วยนะลูก
จริงด้วยนะมัวแต่คอยดูลืมให้อาหารเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงมันกินอาหารแล้ว
อืมอืมสุนัขต้องกินอาหาร แล้วลิปดาล่ะ
ก็ต้องกินนะสิเมื่อเช้ายังกินข้าวตั้งสองจานแน่หามาได้ยังไงอะ
อืม งั้นก็เหมือนกัน
เฮ้ยเมื่อกี้เจ้าซีซ่าทำอะไรอะทำได้แปลกๆ
ไม่รู้สิอยู่ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นด้วยอะ
ถ้าอย่างนั้นต้องนี่เลยแว่นขยายนักสืบ
โอ้โหสุดยอดแล้วมันพิเศษตรงไหนเหรอ
ไม่มีหรอกก็แค่แว่นธรรมดานี่แหละส่องเอาบรรยากาศไง <laughs> เอ๊ะนี่มันอะไรนะเฮ้ยเจ้าซีซ่า
แสดงว่ามีการขับถ่ายด้วยสินะแล้วลิปดาล่ะ
นี่ถามจริงๆใช่ไหม หืมเจ้าซีซ่าตัวสูงขึ้นนี่นา
ลิปดารู้ได้ยังไงอะ
ก็นั่นไงที่กำแพงมีรอยขีดที่ฉันเคยวัดความสูงของซีซ่าเมื่อก่อนน่ะเมื่อกี้นี่ตอนที่ซีซ่าเดินผ่านมาก็เห็นว่าสูงกว่ารอยเก่าตั้งเยอะแน่
อ๋อแบบนี้ที่บ้านโพล่าก็ทำเหมือนกันโพล่าก็สูงขึ้นทุกปีด้วย
ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ
งั้นซีซ่าก็มีการเจริญเติบโตเหมือนคนสินะ เฮ้ย มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเหมือนกันสมกับเป็นเจ้านายสัตว์เลี้ยงเลย สุดท้ายก็กลับมานอนสินะ
โห อะไรเนี่ยเจ้าซีซ่าวันๆก็เอาแต่กินถ่ายเล่นแล้วก็นอนนี่นาไม่เห็นทำอย่างอื่นเลยอะอย่างเงี้ยลิปดาทำบ้างดีกว่า
อืมเออลิปดานั่นใครอะ
ฮะขโมย
นี่ไงซีซ่ามันก็ทำงานเหมือนกันนะช่วยเฝ้าบ้านแถมยังไล่ขโมยให้ไง
ขอโทษทีนะซีซ่าที่คิดว่าแกไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ที่เราบันทึกมาแสดงว่าทั้งคนทั้งสุนัขก็มีกิจกรรมเหมือนกันเลยนะ
ใช่ทั้งหายใจกินขับถ่ายเจริญเติบโตตอบสนองสิ่งเร้าและก็นอนด้วย
ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนี่นาแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะ
อะไรเหรอพาวล่า
ก็ซีซ่ามีรายการทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรายการแต่ลิปดามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรายการซีซ่ามีช่องทำงานว่าเฝ้าบ้านกับไล่ขโมยด้วยแต่ว่าลิปดายังไม่มีเลยนะเพราะงั้นต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ทำการบ้านด้วยล่ะไม่งั้นจะอายเจ้าซีซ่านะ
โธ่นึกว่าลืมแล้วซะอีกนะเนี่ย
สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งที่มีชีวิต คือสามารถหายใจได้ กินอาหารได้ ขับถ่ายได้ เคลื่อนไหวได้ ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ มีการเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้ ส่วนลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตคือ ไม่สามารถทำแบบเดียวกันกับสิ่งที่มีชีวิตทำได้ น้องๆลองไปสังเกตดูได้ว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ลองใช้วิธีแบบโพล่าดูก็ได้นะคะ